ลาก่อน
ลาก่อน ว้าว ว้าวว้าว
ลาก่อน
The doors on the bus go open and shut, open and shut, open and shut. The doors on the bus go open and shut, all through the town.
ฮะฝนตกนี่
ฮะโอ้ฝนตกรีบหลบกันเถอะ
ต้องรีบไปหลบแล้วสิ
ฮะคุณลุงโดจิคุณลุงโดจิหายไปไหนแล้วเนี่ย
บินไปกับสายลมแล้วล่ะ
ต้องรีบตามหาแล้วล่ะ คุณลุงโดจิ
คุณลุงโดจิ คุณลุงโดจิ
ตรงนี้ก็ไม่มี
คุณลุงโดจิ คุณลุงโดจิ ตรงนี้ก็ไม่มี คุณลุงโดจิ
คุณลุงโดจิ โอ๊ยไม่มีเลย
คุณลุงโดจิ ไม่มี คุณลุงโดจิ ไม่ใช่
เบอร์รำฉันว่าพวกเราหาเขาแบบนี้ไม่เจอหรอก
ถ้างั้นทำยังไงดี
อ่ะโบรำนึกอะไรดีๆออกแล้ว
อะไร
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะรอแป๊บหนึ่ง ฉันนึกอะไรดีๆออกแล้วนึกออกแล้วล่ะ ต้องรีบแล้วล่ะสิต้องรีบ โบราม
หาคนหายอย่างนั้นเหรอ
ต้องรีบไปแล้วรีบไป โอ้ยได้โปรดหาเจอเถอะ อยู่ที่ไหนกันนะไม่รู้ว่าบินหนีไปไหนแล้วล่ะเนี่ย โอ้ยหายหัวไปอยู่ไหนนะ
คุณลุงโดจิ ลองหาบนต้นไม้ดูดีกว่า ต้องหาคุณลุงโดจิให้ได้ ต้องหาคุณลุงโดจิให้ได้
Boram พวกเรามานั่งด้วยกันเถอะ หนึ่งสองสาม
ว้า
สนุกสุดๆเลย Conan ไม่ใช่เวลามาเล่นซะหน่อย
เอ๊ะมานั่งเร็วสิ
ต้องตามหาคุณลุงโดจิสิ
อ่ะใช่แล้วต้องรีบไปตามหาแล้วสิ โอ้ยต้องรีบตามหาแล้วสิ คุณลุงหายตัวไปได้สามชั่วโมงแล้วนี่นา
ลองหาบนต้นไม้ดูดีกว่า
Boram
ฮะ
ได้แปะโปสเตอร์ไปเยอะไหมต้องรีบแปะแล้ว
ค่ะ
ฮะ Boram นั่นมันลุงโดจินี่นา
ฮะ
คุณลุงโดจิอยู่ตรงนั้นนี่
โอ้เจอแล้วล่ะ
ไปกันไปกัน คุณลุงโดจิ
คุณลุงโดจิ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
ไม่ใช่คุณลุงนี่ไม่ใช่คุณลุงโดจิล่ะ
ฉันว่าเธอหาคนผิดแล้วล่ะ
โอ้ยไม่ใช่คุณลุงโดจิซะหน่อยทำยังไงดี ไปกัน หาคุณลุงโดจิไม่เจอเลย
ไปสถานีตำรวจไหม
เรากลับบ้านกันเถอะ หาไม่เจอเลยคุณลุงโดจิหายไปอยู่ไหนของเขากันนะ
ฮะ คุณลุงโดจินี่นา
ตายแล้วคุณลุงโดจิทำไมอยู่นั่นล่ะ
คุณลุงโดจิ
คุณลุงโดจิ
รีบๆตื่นเข้าเร็วสิ
คุณลุงโดจิ เกิดอะไรขึ้นกันนะทำไมอยู่นี่ล่ะ
คุณลุงโดจิรู้ไหมว่าพวกเรากำลังหาคุณลุงอยู่ กลับบ้านมาตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะ
ฉันไม่รู้เรื่อง ฉันจำไม่ได้เลย
ฉันว่าพวกเราโดนแกล้งแล้วล่ะ
แต่ลุงเดินกลับบ้านไม่ใช่เหรอทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้
ลาก่อน บารามบาราม